ก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ มี เรื่องเศร้ามาบอกครับ ก็คือว่า ผมจะไม่ทำรายการละเนื่องจาก ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ แล้วว่าผมจะกลับมาทำรายการไหม ก็น่าจะไม่แล้วนะครับ ก็เหมือนยุบรายการนั่นแหละ ก็ ผมจะให้น้องผมทำนะครับ อีก channel หนึ่ง เดี๋ยวก็ทิ้งเว็บให้ไปกดติดตามกันนะครับ โอเคไอ้พวก เรื่องคลิปเก่าๆก็ ทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ ให้มันเป็นที่ระลึก ก็ฝากไปกด คลิป ฝากไปกดติดตาม น้องผมกันด้วยนะครับ ก็ เป็นน้องแท้ๆหรือเปล่าก็ น้องแท้ๆนะฮะก็แต่อยู่คนละบ้าน ก็ให้มันทำไปนะครับ มันขอร้องมามันบอกว่าพี่เลิกเถอะ เดี๋ยวผมทำเองก็ ยอมน้องเนาะ ก็เลยต้องทำ นะ ชื่อน้องชื่อรายการน้องของผมก็ อะไรวะ อ๋อ KIGTV นะครับ ชื่อนี้ผมก็ตั้งให้มันเลย มันก็ชื่อ K นั่นแหละ ก็เลยเติม IG ไปด้วย TV มันก็จะได้คล้อง คอกัน นั่นแหละ ก็ ผมพาไปดูอะไรอย่างนึง นี่นะครับ มันคืออะไร นี่ครับอ่านเลยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่นะ โอเค <laughs> ก็เช้าเลยนอนปุ๊บเช้าปั๊บ โอเค เราก็โปรยดอกไม้ให้เขาดีกว่า นั่นแหละครับ อ๋อครับ ก็เห็นตามป้ายแล้วนะครับ งั้น ผมก็ขอจบ คลิป ลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือว่าจะไม่ถ่าย ไม่กลับมาถ่ายแล้วนะครับ ก็ บายครับ